สวัสดีครับพี่น้องครับ ฝนตกฝนลินมื้อนี้สิพา มาหาแนวเล่นเด้อพี่น้อง สิพาเฮ็ดหยังมาเบิ่งครับ ขั้นแรกเขาก็ นี่นะครับ มาตัดเอาไม้ไผ่อุปกรณ์ที่จะเฮ็ดนะครับเด้อ มาเบิ่งครับ นี่พี่น้องได้แล้วแยกส่วน หลังจากเขาเหลาได้แล้วเนาะพี่น้องเขาก็มาทุบใส่ที่นี่เด้อนี่ สังเกตเบิ่งมันสิทะลุได้ไหมน้องให้มันหลวมๆจังหน่อย ปึ๊บนี่บ่นี่ มันสิกายครับ เอามาแทกตัดนะพี่น้องนี่ เอามาแทกตัดให้มันเหลือประมาณนี้ครับนี่ตัดนี้ เพื่อบ่ให้มันทางลูกกระสุนออกเลยพี่น้องเด้อ ตัดออกครับตัดออก นี่พี่น้อง โอ้ขอบระเบิดพี่น้องเอ้ยนี่ให้มันอยู่ประมาณนี้ได้ครับนี่ ไปพี่น้องมาเก็บลูกกระสุนพี่น้องหลังจากที่เอาเฮ็ด บังกล้องบังกระโพกหรือบังโปะเฮาเนาะพี่น้อง แล้วแต่พื้นที่ใดที่เอิ้นจังใด ก็มาเอากระสุนพี่น้องมานี่มาเบิ่งพี่น้องกระสุนหลายเพียบเลย หาเก็บเอาตามข้างทางเลยพี่น้องกระสุน โอ้ เหลือเฟือเหลือเฟือ มันน่ะ หลายนะพี่น้อง อันนี้กระสุนนี่บักคอมเด้อพี่น้องเด้อ บักคอมบักคอม โอ้เหลือเฟือแล้วพี่น้องพวกเต็มแม็กเข้าไปพอ พอหลาย กลับเอา ได้กระสุนแล้ว นี่ลูกกระสุนก็ได้แล้วพี่น้อง บักคอมครับมาทดสอบเบื้องบัตรที่นี่ ที่ได้บ่ นี่พี่น้องมันจะมาอุดอยู่ที่นี่ได้แล้วกระสุนลูกแรกนี่ มันจะมาอุดอยู่ปลายมันนี่ มาเบื้องลูกกระสุนเพื่อลูกนามันนี่ ฟังเสียงพี่น้องฟังเสียง โย่ สำเร็จพี่น้อง มารีวิวกลุ่มกระสุนพี่น้องมานี่ มาเบิ่งกลุ่มกระสุนเด้อ ตอนยังน้อยว่าพี่ไพทันคอยดอกถือกว่ายิงหัวเบิด เนี่ยโอ้ได้การได้การ นี่บักติ้วแล้วพี่น้องยังสิคักลูกมันได้แหลมน่ะใส่เข้าไป นี่ เจ็บจำนี้ก็ได้ครับ เด็กน้อยคู่มือนี่คือสิบุ ได้เล่นแล้วล่ะครับ เล่นในโทรศัพท์ มีควันพร้อมครับ ถ้าเป็นแมกกาซีนเนี่ยยังคักพี่น้องเอ้ย นี่ โอ้ไปเอาสำนีละพี่น้อง เรียบร้อยพี่น้องเรียบร้อย